สวัสดีครับ ผมศิวพลชวชลินนะครับ รหัสนักศึกษา 5401001612032 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เลยเราจะมาทำชิ้นงานที่ชื่อว่าหัวต่อเบาะกัน กับ งานอาทิตย์ที่ 4 นะครับแหมมันทั้งเยอะซะเหลือเกิน สำหรับงานอาทิตย์นี้ก็ชิ้นงานหัวต่อเบาะนี้ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็เลยจะเริ่มทำจากชิ้นนี้ก่อน ก่อนอื่นเลยเราสร้างไฟล์ชิ้นงาน part ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ เลือกไปที่ top plane นะครับ เราจะทำการ sketch ที่ top plane นะครับ สเก็ตวงกลมขึ้นมา 1 วง รัศมี 8 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะทำการ trim ด้านล่างมันออกนะครับ ผมจะใช้ rectangle นะครับ center rectangle สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา 1 อัน กำหนดขนาดด้านล่างนะครับ โอ้ เกือบพอดีนะครับ 5 มิลลิเมตร เสร็จแล้วผมจะทำการ trim ออกนะครับ โดยใช้ power trim นะครับ power trim นี่คือลากตรงไหนออกตรงนั้นก็จะหายไปนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หลังจากลากเสร็จแล้วปุ๊บเราไปที่ extrude นะครับ extrude ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ extrude ชิ้นงานนะครับ หนา 1 มิล ยาว 14 นะครับ จะได้รูปร่างแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ <coughs> ไปที่คำคลิกที่ผิวชิ้นงานนะครับ เลือก convert entity นะครับ convert entity เนี่ยทำให้ ชิ้นงานของเราเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่าเป็นภาพสเก็ตนะสเก็ตได้นั่นเอง โอเค สร้าง center line ขึ้นมา 1 เส้นนะครับ จากนั้น ไม่เอาแล้วเส้นเดียวพอปึ๊บผมมาสร้างขึ้นมาอีก1เส้น ตรงนี้ ความยาว 5 นะครับ สร้างเพื่อเป็น guideline ในการสร้างเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นสัมผัสชิ้นงาน ยาว 15 เสร็จแล้วก็สร้างเข้ามาด้านในนะครับ 5 ก็ตั้งขึ้นไปสัมผัสจุดนี้ เสร็จแล้วผมจะใช้ Mirror Entity นะครับ ในการ โยนชิ้นงานเข้าไปฝั่งหนึ่ง ตรง Mirror About เลือกเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีตรงกลางด้านซ้ายสีเหลืองขึ้นมา กด Enter นะครับ เท่านี้ก็จะได้ชิ้นงานรูปร่างแบบนี้ เสร็จแล้ว Extrude นะครับ Extrude เราจะเปลี่ยนฝั่ง Extrude Extrude 14 นะครับ Thin Feature เราไม่เอานะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ แต่ชิ้นงานรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เราก็จะเจาะรูมันนะครับ ด้วยคำสั่ง hole wizard แต่ก่อนขอดูด้านขวาก่อน hole wizard นะครับ Metric นะครับ 8 มิล ตรง End Condition ใช้ Through All นะครับ ตำแหน่งเราจะเลือกตรงนี้นะครับ สัมผัสก่อน ขอดูหน่อย โอ้เหมือนผมจะลืมอะไรบางอย่าง fillet ก่อน full round fillet นะครับ surface บนนะครับ surface กลางเลือกตรงกลาง surface ล่างก็เลือกด้านล่างนะครับ แต่ที่ว่าแบบนี้ทำทั้งสองด้านเลย บน กลาง แล้วก็ล่าง โอเค ทีนี้เราก็เจาะรูได้แล้ว นะครับ metric อย่างที่บอก position เลือกเลยตรงนี้ diameter เดียวกัน ปังเข้าไป ได้รูขึ้นมา1รูนะครับ เสร็จแล้วทำการ fillet ชิ้นงาน ตรงนี้ใช้ constant radius นะครับ เอาพองามพอ1มิลลิเมตร fillet มันทั้งชิ้นเลย นี่ด้านล่างก็ fillet ขอบนี้ก็ fillet ขอบนี้ด้วย มีตรงไหนอีก เส้นนี้ด้วย fillet มันหมด เส้นนี้ด้วย เส้นนี้อีก ทั้งชิ้นงานแล้วนะครับ ตกลง ดึงเราได้ชิ้นงานที่ fillet เรียบร้อยนะครับ พอหรือยัง ตรงนี้ fillet หรือยังเอ่ย fillet หน่อยดีกว่า fillet ได้ไหม ได้ไหม เหมือนจะ fillet ไม่ได้ fillet ไปแล้วช่างมันไม่เป็นไร ทำการใส่สีนะครับ ขอสีแดงแล้วกัน สดใสดี เสร็จแล้วครับกับหัวต่อเบาะครับผม